สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านผู้ชมครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งประเทศไทยปี สองห้าหกศูนย์ ฉบับปัจจุบัน ได้บัญญัติไว้ในมาตรา สี่สิบเจ็ด ครับ สรุปง่ายๆว่าหน้ากากอนามัยเนี่ย เป็นเรื่องของโรคติดต่ออย่างร้ายแรง ไวรัสอู่ฮั่นโคโรนา รัฐต้องแจกหน้ากากอนามัยดังกล่าวให้ประชาชนฟรีครับ มาตรา สี่สิบเจ็ด ระบุไว้ว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับ การบริการสาธารณสุขของรัฐ บุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ ได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตามกฎหมาย บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปถกเถียงกันมากหรอกครับรัฐมีหน้าที่แจกเหมือนนายกรัฐมนตรีเหมือนประเทศญี่ปุ่นเขาทำแจกหน้ากาก ฝากไปตามไปรษณีย์ตามที่อยู่ของประชาชนทั่วประเทศครับ เงินก็มีแล้วแสนกว่าล้าน ไม่ต้องเอาไปแจกแก่ประชาชนพันสองพันบาทล้มเลิกโครงการนั้นก็มาแจกให้ประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ขายลักลั่นกัน องค์การเภสัชกรรมขายแผ่นละบาท กระทรวงพาณิชย์ขายสองบาทห้าสิบส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกันเป็นตัวการกักตุน <laughs> ไม่ไม่รู้เป็นใครนะ ไม่รู้เป็นใครกักตุน หน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นเพื่อส่งไปขายต่างประเทศยังแก่ประเทศจีน มันอะไรกันนักหนาครับ ให้มันเด็ดขาดหน่อยให้มันเด็ดขาดหน่อยนี่มันโรคร้ายแรงติดต่อคุณก็ประกาศไปแล้วว่าเป็นโรคร้ายแรง โรค ไวรัส สายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า จะต้องกำจัดจะต้องป้องกันอย่างเด็ดขาดอย่างเฉียบขาดไม่ใช่มาเล่นละครกันไม่ใช่มาอุ้ม คนที่ค้ายาเสพติดมาอุ้มเรื่องหน้ากากอนามัย คุณจะไปไม่รอดครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชา หน้าตาคุณไม่สบายแล้วไม่สเบยเลยไปไม่รอดแล้วไอ้หนูเอ้ยไปไม่รอดแล้วน้องเอ้ย ยึดอำนาจเขามาของมันร้อนครับของไม่ชอบตั้งแต่ต้น มันจะอยู่กับคุณไม่ได้หรอกประชาชนนิสิตนักศึกษาเขาจะออกมาขับไล่พวกคุณ แก้ปัญหาแค่หน้ากากอนามัยก็ทำไม่ได้ผมเรียกร้องให้ทำตามมาตรา สี่สิบเจ็ด กฎหมายรัฐธรรมนูญครับ แจกหน้ากากอนามัยให้แก่ประชาชนฟรีโดยส่งไปยังครอบครัวต่างๆตามที่อยู่ทะเบียนบ้านที่พวกคุณมีอยู่แล้ว อีกประการหนึ่งไม่อยากจะพูดซ้ำครับ เรื่องการเล่นละคร ตีสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าของพรรคประชาธิปัตย์ จะถอนก็ถอนจะไม่ถอนก็อยู่ต่อไปเถิดรัฐบาลนั่นนะ เขาไม่เชื่อน้ำยาของพวกคุณไปแล้ว ตอนหาเสียงยี่สิบสี่มีนาปีห้าสองก่อนหน้านั้นก็ต่อต้านเผด็จการพอเลือกตั้งเสร็จก็มาจับมือกับเผด็จการอ้างมติพรรค พรรคของคุณบอกว่าคุณกำลังนั่งพายเรือให้โจรนั่งหรือว่าโจรพายเรือให้โจรนั่งก็ไม่ทราบ ออกมันชัดเจนเลยครับเที่ยวหน้ายิ่งสูญพันธุ์ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะครับจะสูญพันธุ์ถึงภาคใต้จะสูญพันธุ์ถึงจังหวัดตรังจะสูญพันธุ์ไปหมดพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นสิ่งวัตถุโบราณของการเมืองของเมืองไทยครับเอาให้มันชัดเจนนะ อย่าเป็นทศกัณฐ์สิบหน้าสิบมืออะไรต่างๆมันมันไม่ได้เรื่องหรอกมันไม่ได้เรื่องหรอกครับขอฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ